โอ้ my god นี่คืออัด3คลิปนะฮะรวดเลยนะสำหรับ EP นี้นะผมเราจะไปทำการไปที่นี่กันฮะ ตรงมาฝั่งนี้เลยนะฮะมาแถวๆนี้เลยดูสิว่ามันจะมีอะไรให้เราเล่นมันเล่นกันบ้างนะฮะโอเคเราไปกันเลยด้วยไม้กายสิทธิ์ของเราไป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  โอเคไม้กายสิทธิ์ของเราไม้กายสิทธิ์ของเรามันสุดยอดมากเลยนะบอกไว้ก่อนเลยนะ โอ้โห โอ้พระเจ้าเรามาถึงเราเจอเหมืองเลยครับจังหวะนี้เราบวกเลยเราบวกเลย โอเคทำลายทิ้งซะ ไม่มีอะไรน่าดีชมไม่น่าชมเลยฮะไปครับผมจังหวะนี้ขึ้นไปด้านบนฮะ โอเค บวกกันเลยครับบวกกันเลยโอ้ยรู้สึกว่าธนูหาย อะไรกัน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  เอ้ยเอ้ย อะไรหายไปแล้วชิบหายแล้วไงฮะเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ แป๊บนึงนะครับผมเราว่าเราชุดเราคงไม่ไหวแล้ว จังหวะนี้ชุดเราคงไม่ไหวฮะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดแป๊บนึง เดี๋ยวเราคงตายเพราะชุดเราแน่นอน ชุดเราแม่งรู้สึกก็จะแบบ มันเริ่มจะไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่ ชุดก่อน กางเกงนี่ ใส่พร้อมครับพวก โอเคเก็บไป กูมีแค่นี้กูก็ชนะพวกมึงได้ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงผมโหดมาก ดูสิ ธนู8ดอกไม้กายสิทธิ์โอเคฮิลลิ่งไม่ไร้สาระไม่เอา เฮ้ยโอ้โหเมินเหรอเขาเรียกผมไม่ได้เมินมึงหรอกนะบอกไว้ก่อน ไม่ได้เมินมึงหรอกพวกมึงหรอก โอเคตอนนี้ก็คือยังไม่สามารถอ่านคอมเมนต์ได้นะฮะอ่านคอมเมนต์ของแต่ละคลิปได้แล้วมานี่มันจะแบบไป เล่นทีหลังโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ตายตายตาย ตายสิเฮ้ยตายสิเฮ้ย โอ้ยโอเคโอเค โอเคโอเคปึ๊บมีอะไรมีโอ้โหอะไรวะเนี่ย บาเร่โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวเรา โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้โอเค ต้องเอาเป๋าที่ดีที่สุดออกมาก่อนตอนนี้ปั๊บ ปั๊บ นึงเอากระเป๋าออกมาก่อนโอ้โหกระเป๋าแม่งเต็มไปด้วย ของที่ ไม่ค่อยสุดยอด เดี๋ยว กระเป๋านี้เต็มเอากระเป๋านี้มาสิ กระเป๋านี้ก็เต็มให้ตายเหอะ ให้ตายเหอะ โอ้ยออกไปไม่เอาไม่เอา สเกลอีกแล้ว สเกลใช่ไหมฮะสเกลใช่ไหมฮะ โอเคขึ้นไปด้านบนฮะไปเลยไปเลยไปเลย เอาว่าเอาก่อนเลยจังหวะนี้เอานี้ก่อนเลย สงสัยเราต้องทำเครื่องที่เก็บเลเวลนะฮะ รู้สึกว่า mod นี้จะมีนะเครื่องที่มันทำเก็บเลเวลอะ เห็นมีสไตล์นี่ experience อยู่ อุ้ย อุ้ยขอบคุณจ้ะ อุ้ยโอ้โห เราต้องเอามันให้ได้เอาบอสมันเอาเลือดหัวบอสออกมาให้ได้ โอเคไม่มีอะไรเลยมีเนื้อโอเคเนื้อเก็บมาปลาปิชออกมาด้วย เฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาหน้าไม่เอาหน้า เรามาดีเรามาดี โอ้ โอ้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 สเกลนี้มันเป็น AI ที่อู้ Oh my god ได้มาแล้วได้มาแล้ว โอเคเราได้มาครับเราสามารถทำ Electric Staff ได้นะฮะเป็นอะไรที่สุดยอด Amazing Spider-Man สุดๆเลย เลยอู้อีกแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับโอเค Emerald Emerald โอเคเยี่ยม วันนี้เราขึ้นไปก่อน วันนี้เราขึ้นไปก่อนยางอีกยางอีก ยางอุ้ยตัวแรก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 ได้เลยมา โอ้ยนึกว่ามีใครตีด้านหลัง โอ้ shit holy crap holy crap แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ โอเค มาวนๆอยู่ในตัวก่อนแป๊บหนึ่ง ให้ตายเหอะเอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไงชิบหายแล้วลงน้ำทะเล ให้ตายเหอะให้ตายเหอะ โอเคตอนนี้ เอากระเป๋าที่ว่างก่อนวะ กระเป๋านี้มันเต็มไปด้วยของที่เราต้องการที่ต้องใช้มัน เราเก็บก่อนนะ โอเคเอาเลยเอากระเป๋าสีนี้มาก่อนเลยดีกว่าพับโอเค ใส่ไปหมดใส่หมด อะไรเก็บได้เก็บไปก่อนฮะตอนนี้เก็บได้เก็บไปก่อน เพราะว่าข้างบนมีของที่ค่อนข้างแรนะฮะ เดี๋ยวกระเป๋าไหนที่เราเก็บไอ้นั่นไปวะ แม่งเอ้ยเอากายสิทธิ์ไปใช้อันใหม่เลยแล้วกัน ไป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  ไหน อยู่ไหนแล้ว ชิบหายแล้วไง มันหมดไปแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้โห จะตายห่าเอาแล้ว อะไร ฮะอะไรอะไรอะไรโอ้โอ้ โอ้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 ย จะตายห่า อะไรกันเนี่ย โอ้ใจเย็นนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยเรามีไม้กายสิทธิ์ healing อยู่นี่ว่าเราไม่เคยใช้ โอ้ยเฮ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 ้ย หายใจ healing heal ดิ heal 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 ใช้ได้ heal วะกดตัวอะไร heal ชิบหายแล้ว ไม่รู้ว่ะ โอเค มาเลย มึงใช่ไหม มึงใช่ไหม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 เพราะว่าโหดเอาไปไหนวะ มึงใช่ไหมเพราะว่าโหดใช่ไหมโหดใช่ไหม นี่ healing healing ไอ้ชี้ไป heal มันทำไมเราไป heal มันทำไม โอ้ man โอเค โอ้ไปเรือก่อนไปเรือก่อนไปเรือก่อน โอเค โอเคสวัสดีครับพวก โอ้มันถูกทำลายเอาเฮ้ยเอานึกว่าเป็นพวกกัน อุ้ยไอโจรสลัดมึงทำไมมึงโหดอย่างนี้ ให้กูมาพักเหนื่อยก็ไม่ได้ ไม้ฮิวนี่สรุปคือฮิวได้แค่พวกมันนะฮะฮิวได้แค่พวกเอ้ยฮิวได้แค่พวกเรานะฮะฮิวพวกมันไม่ได้นะ ให้ตายสมบัติโอ้โหสมบัติมึงล้ำค่าสุดๆเรือมึงนี่สุดยอดจิม อันนี้คือ เกิดอะไรขึ้น โอเคว่ะ เออที่นี่โอเคว่ะเฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราขอทำการ อันนี้แป๊บนึงนะอันนี้กระเป๋านี้เต็มแล้ว เก็บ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  เก็บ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 แต่เราจะลงไปด้านล่างอีกทีหนึ่ง โอเคเก็บไปหมด ไป ฟับ อันนี้เก็บไป healing นี่มึงเก็บเลยนะ โอเคน่าพอละ ลงมาด้านล่างได้แล้วจังหวะนี้เราก็ ต้องเก็บของอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน โอ้ยโหอย่างเยอะเลย อย่างเยอะเลยอย่างเยอะเลย เอ้ยเฮ้ยใจเย็นนะ โอ้ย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 ใจเย็น เอาเฮ้ยติดอะไรอีกเนี่ย โอ้ย เยอะมันเยอะเหลือเกิน อย่า โอ้ยใจเย็นสิ มีอะไรไหมเนี่ยโอ้โหมีอันนี้อันหนึ่งเอ้ยมีเหล็กเอาเหล็กมา Ender Pearl มา มาเลย เก็บกินก่อน ออกไปยิงพวกเดียวกันเองทำไมล่ะโอ้ยเยอะเหลือเกินพวกนี้นี่ โอเคโอ้โหเมจิโอเคเก็บนี่มาเก็บมาให้หมดอุ้ยโอ้โหสามอันโอ้ my god พวกเราจะมี drop นี้ด้วยเหรอวะ ให้ตายเหรอมี drop นี้ด้วยเหรอ อุ้ย Amazing มากเดี๋ยวเก็บด้านบนก่อนของด้านบนยังไม่ได้เก็บ โอ้เยอะเยอะไปนะเยอะไปนะ โอ้ยเยอะไปนะบางทีอ่ะ เยอะไปนะ เยอะไปนะ เยอะไปนะบางทีอ่ะเก็บก่อนเลย Ender Pearl โคนี้เก็บมา Enchant Book เก็บมานี่เก็บมาเก็บมาให้หมดเลยตอนนี้รู้แม่งหมดเลย โอเค ใจเย็นนะ กินแอปเปิ้ลงำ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  โอ้ยแม่งเอากูด้านหลังชิบหายแล้วเอาเหรอ จะเอาเหรอฮะจะเอาเหรอโอเคได้ชุดฟอร์เซ่มาเอาไร้สาระมากเลยไม่เอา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  กิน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  มาอยากให้กูลงแบบนี้กูก็ลงแบบนี้ได้มา นี่อะไรโอ้โหฮันโอ้ my god โอ้ my god โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าพระเจ้าช่วยพระเจ้าช่วย เก็บมาเลยอะไรลองรถไฟไม่เอา นี่ไม่เอา ไม่เอา โอ้ยอะไรกันเนี่ย เก็บก่อนเก็บก่อนโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้โหให้ตายเถอะมันเยอะเหลือเกิน อุ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เร็ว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 โอเค โอเคเลยโอเคเลย จังหวะนี้เก็บของให้หมดก่อนเลยยังไงก็ได้เก็บให้หมดตอนนี้มึงเก็บให้หมดก่อน โอเคโอเคไหนตัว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 ไหนมันอยู่บนข้างบนเหรอ เฮ้ยมันอยู่ด้านบนอะเฮ้ยตอนนี้เราโอ้โหครบครับ บอกเลยชุดโจรนี่ง่ายๆ กล้วยมากบอกเลยชุดตอนนี้ลงอันนี้แบบคุ้มมาก คุ้มมากเลยไปเลยด้านบนด้านบนเลยจังหวะนี้เจ้าจังหวะนี้โอ้โหลูกธนูลูกธนูเป็นพันลูกเลยมั้งน่ะกี่ลูกวะน่ะ ด้านบนเกิดการปะทะไว้เราต้องไปรีบฆ่ามันฮะ โอเค ไหน อยู่ด้านล่างเหรอ เอ้ยอยู่ด้านไหนวะ ชิบหายแล้ว อยู่ด้านไหนอะ น่าจะด้านล่างฮะ อยู่ด้านล่างเปล่า เฮ้ย ใจเย็นสิ เดี๋ยวนี่ไง อะไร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  เร็ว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  ใจเย็นนะใจเย็นนะ เปิดก่อนเปิดก่อน ปิดก่อนโอเค โอเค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 เก็บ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 ให้หมดเก็บหมดโอเคไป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 ทางไหนวะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอาไงดีวะ นี่แล้วกันทางน้ำแล้วกัน ทางนี้ทางนี้ขึ้นไปขอมีน้ำหน่อยเถอะเช็ดแค่ไม่มีน้ำชิบหายแล้วไงดีวะ โอ้โห ให้ตายเหอะโอ้ ยังไม่มีเวลาเล่น เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเกิดเราโดนทับนี่จะตายไหม กูกลัวตายมากเลยประเด็นขึ้นก่อนแล้วกัน ยังไงก็เหอะ ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน โอ้คุ้มมากคุ้มมากมาที่นี่คุ้มมากฮะเดี๋ยวเราค่อยไปดูที่บ้านนะว่าเราได้อะไรมาบ้าง โอเคจังหวะนี้ไปไหนก่อนไปนี้ก่อนเลยละกัน อุ้ยอุ้ยโอ้โหใจเย็น ว่าไงสเกล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮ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 ้ย โอ้ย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 ใจเย็นนะใจเย็นนะกูจะมาตายที่นี่ไม่ได้ ไปนู่นก่อนแล้วกัน โอเคเราได้อะไรมาบ้างครับ ต้องดูในกระเป๋านี้ฮะนะฮะในกระเป๋า โอเคโอ้โห กูได้เกือบทั้งชุด What the fuck โอ้พระเจ้า โอ้ได้มาเยอะมากครับ 25ถือว่าเราประสบความสำเร็จนะฮะครั้งนี้เรามาได้เยอะมาก โอเค โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอทิ้งไว้แค่นี้ก่อนมันเหนื่อยมากเจ็บคอมากคือ แล้วมึนหัวมาก สู้มันฟันฟิงฟังฟิงฟัง โอเคขอบคุณน้องๆที่รับชมมาเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเอ๊ะแป๊บหนึ่ง ยังดีกว่า ยังดีกว่า เดี๋ยวเราไปไหนต่อดี ไหนต่อดี แถวนี้ดีกว่าไหมบินมานี่ก่อนละกันนะก่อนไปนะฮะก่อนไปบินมานี่ก่อนบินมาดูนี่ก่อน ไปเลยบินไปเลยพวก บินไปเลยพวก บินไปเลยบินไปเลย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ผมต้องการบินมาดูที่นี่ว่ามีอะไร เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยที่นี่อะไรเหรอ คือเป็นดอกไม้ปกติ นี่เป็นเรือใช่ไหม เป็นเรือใช่ไหมเป็นเรือจริงๆฮะ ต่อไปตรงไปด้านหน้าเอ้ยด้านนี้ เรามีที่ที่ให้ลงต่อแล้วฮะ เดี๋ยวอันนี้เป็นเรือใช่ไหมเป็นเรือจริงๆด้วย เป็นเรือของสตีฟนะฮะ สตีฟคุงแล้วก็ ทางนี้ถ้าเดาไม่ผิด นั่นไง นะครับผม มันคือเรือโจรสลัดโอเคนะครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆนะที่รับชมแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้านะฮะโอเคช่วยกดไลค์คลิปนี้นะฮะ เป็นกำลังใจเพราะว่า เรา กำลังใจให้ชุดเราชุดโจรเราจะได้แล้ว เราไปลงมาสำหรับ part หน้าเดี๋ยวเราจะมาลงอีก2ที่นะครับผม โอเคไว้เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายบรุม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 